ยังให้ทานแบบนี้อยู่ไม่ได้บุญแน่นอน เคยไหมครับ ให้ทานแล้วรู้สึกเหมือนทำไปแค่ตามหน้าที่ หรือให้ของที่เราเองก็ยังไม่อยากได้ ถ้าเคยเป็นแบบนี้เรามาคุยกันครับ ว่าทำไมการให้ทานแบบนี้อาจจะไม่ได้บุญจริงๆ ในพุทธวจนะ พระพุทธเจ้าได้สอนถึงการให้ทานไว้อย่างละเอียดครับ การให้ทานไม่ได้หมายถึงแค่การให้สิ่งของเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเจตนาและความบริสุทธิ์ใจในการให้ด้วย หนึ่ง ให้ด้วยความไม่เต็มใจ ถ้าเราให้ทานด้วยความไม่เต็มใจ หรือเพียงเพราะต้องการชื่อเสียง หรือกลัวถูกนินทา การให้ทานแบบนี้จะไม่เกิดผลบุญอย่างแท้จริงครับ เพราะเจตนาที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้มาจากความเมตตาและความปรารถนาดี สอง ให้ของที่ไม่ดี พระพุทธเจ้ายังตรัสถึงการให้ของที่เราเองไม่พอใจ ไม่ต้องการ หรือของที่ไม่มีคุณค่า การให้แบบนี้ก็เช่นกันครับ ไม่ได้ผลบุญเต็มที่ เพราะมันสะท้อนถึงความขาดความเคารพต่อผู้รับ สาม ให้ด้วยจิตใจที่มืดมัว การให้ทานควรเกิดจากจิตใจที่ผ่องใสและบริสุทธิ์ การให้ด้วยจิตใจที่มืดมัว หรือมีความโลภโกรธหรือลำเอียง จะไม่ส่งผลดีตามที่เราหวัง การให้ทานที่จะได้บุญจริงๆ ควรมีเจตนาที่บริสุทธิ์ให้ด้วยใจที่เป็นสุขและปราศจากความหวัง พระพุทธเจ้าสอนว่าการให้ทานที่ดีต้องประกอบด้วยความเคารพ ความเข้าใจ ความรักต่อผู้อื่น ดังนั้นถ้าใช้ทานครั้งหน้าลองถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าเรากำลังให้ด้วยจิตใจแบบไหน เพราะบุญที่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่ให้เท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราด้วย ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ให้ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญ